สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ หก เดือนกรกฎาคมนะ July นะ โอเค เริ่มต้นที่ time frame daily นะ วันนี้กรอบราคา daily แตกต่างจากเมื่อวานนะคะ เพราะว่าด้านบนขยับมาอยู่ที่เดิมเมื่อวันจันทร์แล้วนะคะ เมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ตอนนี้ขยับขึ้นมาที่ หนึ่งเก้าหกเจ็ดจุดสามแปด นะคะ เพราะว่าเมื่อวาน หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถูกทำลายไปแล้วนั่นเองนะครับ เอ่อ เดี๋ยววันนี้มาดูต่อนะว่าขยายกรอบแล้วเนี่ยจะเอายังไงต่อ เพราะเห็นสัญญาณ Red Dot มาข้างบนใช่ไหม แต่ว่าแท่งราคาก็อยู่ระหว่าง จะปีน แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือเปล่า หรือว่า จะถูกกดลงใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แรงซื้อแรงขายเนี่ยน้อยทั้งคู่นะคะ ที่ Time Frame Daily เพราะฉะนั้นมุมมองหลักแล้วราคามีโอกาสวิ่ง sideway อยู่ในกรอบนะคะ เดี๋ยวไปเช็คกันอีกทีนะ ใน Time Frame ย่อยว่ากรอบราคานั้นจะเล็กกว่า ที่เห็นที่ Time Frame Daily หรือเปล่า เพราะว่า Daily นั้นกว้างอยู่ทีเดียวนะคะ ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน จุดเนาะ แล้วก็ราคาก็ทรงตัวอยู่ตรงกลางนั่นเองนะ โอเค มาดู สี่ ชั่วโมง Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ มีการขยายกรอบเมื่อวานนะคะ ข้างบนขยับขึ้นไป ข้างล่างขยับลงด้วยนะคะ กว้างกว่าเดิมนะ เอ่อ วันนี้อยู่ ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าจุดนะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าสามสี่จุดเก้าสอง กับ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เมื่อวานอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด กับ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนาะ เพราะฉะนั้นข้างบนก็ขยาย ข้างล่างก็ขยาย แล้ววันนี้เห็น Blue Dot มาแล้วนะคะ หมายความว่าถ้าแรงลงหมดนะคะ ในแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปเนี่ย หมายความว่ามีโอกาสที่จะเด้งจาก support นี้ขึ้นไปใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยราคาช่วงตลาดนิวยอร์กนะคะ กระชากขึ้นไปเกือบ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วยังไม่สนิทนะทุกคน หมายความว่าถ้ามันไม่ผ่านเลเวลนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เนี่ย มีโอกาสที่มันจะปีนขึ้นมา test ใหม่ให้จบๆได้นะ โอเคนะ นี่คือมุมมองใหญ่นะ แต่ถามว่าแรงซื้อแรงขายตอนนี้เยอะหรือเปล่า ไม่เลยจ้า ไม่มีทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นทรงแบบ ยัง sideway อยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ แต่เป็นกรอบที่ค่อนข้างกว้างนะ ตบขึ้นตบลงเหมือนเมื่อวานก็สนุกดีอยู่นะครับ โอเค มาดู time frame เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง วันนี้นะคะ ปรับตัวแคบๆอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าสองหนึ่ง กับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะคะ ก็จุด เอ่อ ที่เป็นนัยยะสำคัญวันนี้นะคะ วัดใจเลย หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ หลุดหรือเปล่า ไม่หลุดก็วิ่งขึ้นไป test ข้างบนใหม่เหมือนที่เราบอกเนาะ เพราะฉะนั้นแนวต้านใกล้สุดตอนนี้คือ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะคะ ถัดมาคือ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถัดขึ้นไปคือ หนึ่งเก้าสามสี่ ที่เขาติดเมื่อวานนะครับ และจริงๆแล้วเรารอที่ หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะ แต่มันไม่มาสักที เพราะฉะนั้นเลเวลถัดไปที่มีโอกาส test นะครับ ในกรณีที่อยากจะ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ให้จบเนี่ยคือ หนึ่งเก้าสามสี่ ถึง หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะคะ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันข้างบนนะครับ เอาเลื่อนให้พีซีไม่ไปละ สุดระยะสวิงรายวันข้างบนอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าห้าจุดหนึ่งแปด นะคะ โอเค ทีนี้เราเห็นข้างบนแล้ว ทีนี้มาดูข้างล่างนะคะ ว่าวันนี้จุดวัดใจของคุณคือ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถ้าหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ นะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือตรงนี้ ที่ลงไปติดก่อนหน้านี้นะคะ แถว หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะ ถ้าหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ลงมาอีกเลเวลหนึ่งคือแถว หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะ อันนี้คือบอกแล้วว่าห้ามหลุด ในกรณีที่อยากจะ turn เป็นขาขึ้นนะคะ ถ้าหลุดบริเวณนี้เนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นทำ new low ใหม่ พอทำ new low ใหม่นะคะ support ถัดมาก็คือ หนึ่งเก้า ขอโทษค่ะ หนึ่งแปดเก้าสอง หมายความว่าราคาต้องลงต่ำกว่า หนึ่งแปดเก้าสอง เนาะถึงจะทำ new low แต่วันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างก็อยู่แถวนี้พอดีเลยนะ หนึ่งแปดเก้าสี่ นะครับ โอเค เมื่อวานใครรอเทรดช่วงเอ่อ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute นะคะ คงจะผิดหวังเนาะ ราคาไม่ค่อยกระตุกแรง แต่ก็ถือว่า กดราคาลงได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ดูก่อนว่าผ่านจุดวัดใจหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านนะคะวันนี้มีทรงวิ่งอยู่ในกรอบสี่ชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็เอ่อช่วงเย็นนะคะ ตลาดนิวยอร์กมีข่าวนะครับ เกี่ยวกับ เอ่อ unemployment claim ปะกับ ตัวเลข non farm payroll น้อยนะครับ ก็อันนั้นก็อาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของราคาที่รุนแรงในช่วงข่าวได้เนาะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้มุมมองหลักแล้วนะครับ ก็ มีสิทธิ์วิ่งอยู่ในกรอบสี่ชั่วโมง แล้วก็ยังมีโอกาส test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ให้จบอยู่ทีเดียวนะครับ เพราะว่า โครงสร้างนี้ยังไม่เสีย ตราบใดที่ไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย เราก็ยังมีหวังว่า time frame สี่ชั่วโมงนั้นจะ turn จะทำสัญญาณ turn เป็นขาขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานขึ้นมาชิดแล้วยังไม่แตะนะฟิโบนัชชี ยี่สิบสามจุดหก นี่อ่ะ โอเค เห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดูทรงเทรดไม่น่าจะยาก แต่ให้ระวังช่วงข่าวนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย